สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ad พาไปชมนะครับอีกแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆนะครับ ผมพาครอบครัว นะครับ มาเที่ยว สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ จะต้องแวะมาที่ วัดที่มีชื่อเป็นมงคลมากๆครับ วัดทุ่งเศรษฐี แบบพอเพียงครับผม และพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้ก็คือหลวงพ่อพระพุทธ ชัยมงคลเศรษฐีครับ ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถแห่งนี้ ซึ่งมีความงดงามนะครับ สีทองอร่าม ถ้าพูดถึง ความศักดิ์สิทธิ์ของที่วัดทุ่งเศรษฐีนี้นะครับ แน่นอนครับ มี หลวงพ่อ พระศิวลีศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมี เรื่องของพระศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าที่มีปาฏิหาริย์ต่างๆ อีกหลายรูปหลายองค์นะครับ อีกหลายองค์นะครับ เช่นที่รายการ Big Ad ได้ บันทึกภาพแล้วก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมก็คือ พระปิดตานะครับ พระศิวลีองค์เล็กนะครับ แล้วก็ เทพทันใจนะครับ ที่ท่านผู้ชมชอบจริงๆเลยนะครับ ที่จะมาแล้ว ต้องไปกราบไหว้ขอพรนะครับ สิ่งดีๆนี้ ถ้าท่านมาเที่ยวที่อัมพวานะครับ ก็แวะมาครับ แวะมาชมพระอุโบสถงดงาม นะครับ สีขาว แล้วก็เป็นพระอุโบสถแบบพอเพียง รูปแบบเดียวกับวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับ ก็ขอแนะนำครับขอเชิญนะครับ ท่านผู้ศรัทธาหรือว่าแวะมาเที่ยวตรงนี้นะครับอัมพวาก็แวะมานะครับมากราบไหว้ขอพรนะครับ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อพระศิวลีเรียกทรัพย์เรียกเงินโชคดีค้าขาย นะครับกราบขอพรขอธรรมะจากหลวงพ่อเจ้าวาดครับ เชิญเดี๋ยว ผมก็จะบันทึกภาพบรรยากาศให้ท่านได้ชมต่อไปครับขอเชิญครับ